เข้าสู่ เดือนที่แปด คนพูดยังอยู่เดือนที่สี่อยู่เลย ไม่รู้ว่าในอนาคตข้าพเจ้าจะเป็นไง จะเลิกหวยได้ไหม สามสาม แล้วก็ เจ็ด ไม่รู้ว่า สี่เดือนแล้วถูกหรือยัง สามสามเจ็ดแปด ศูนย์ และต่อให้ ในสี่เดือนนี้ถูก ข้าพเจ้าก็คงจะไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเพราะว่าไม่ซื้อ ให้คนที่โชคร้ายในนี้ซื้อแทน สามสามเจ็ดแปดศูนย์ห้าอืม